เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่ เหลือเชื่อ แต่จริง
ลูกเป็นนักเรียนใหม่ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ผ่านจานดาวธรรม ทำงานเป็นอาจารย์สอนอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม ลูกมีบุตรสาวเพียง2 คน เป็นฝาแฝด เขาได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุพร้อมกันทั้งคู่ ลูกเสียใจมาก เสียใจมากแทบจะขาดใจตายตามเขาไป แต่พอได้ดูรายการธรรมะผ่านช่อง DMC โดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรม ทำให้ลูกลดความโศกเศร้าอาลัยลงได้มาก และยังกราบขอความเมตตาพระเดชคุณครูไม่ใหญ่ฝันในฝันดังนี้ค่ะ บุตรสาวฝาแฝดทั้งสองลูกเขาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายมาตั้งแต่เกิด ไม่งอแง ยามเจ็บป่วยก็ไม่อ้อนไม่กวน ตอนเป็นเด็กมีรูปร่างหน้าตาสวยน่ารักเหมือนผู้หญิง เพราะเขาเป็นผู้หญิง มักจะถูกจับไปแสดงในงานต่างๆของโรงเรียน เป็นนางเอกนางรำในตัวละคร แต่พอโตขึ้นกันทั้งสองก็ต้องเปลี่ยนมารับบทเป็นพระเอกแทน เพราะว่าเขากลับกลายเป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตา บุคลิกลักษณะเหมือนผู้ชาย เป็นคนเข้มแข็งจิตใจห้าวหาญมีเสน่ห์ เป็นแฝดสาวหล่อ ใครได้คุยด้วยครั้งเดียวก็จะรักเขาทันที เขาทั้งสองน่ะรักกันมากจะชอบกอดคอไปไหนด้วยกันตลอด ตั้งแต่2 ขวบเป็นต้นมาเขาทั้งสอง มักจะถูกทักจากพระและร่างทรงอยู่เสมอบอกว่าเป็นกุมารทองมาเกิด บ้าง จะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่บ้าง แล้วก็แนะนำว่าไม่ให้ประมาทให้มันสั่งสมบุญเอาไว้ และอย่าขับขี่มอเตอร์ไซค์ จะพูดทักเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ให้ระวังตอนช่วงอายุ16 ปี เคยมีพระอยู่องค์หนึ่งพูดไว้ตอนเขาทั้งสองยังเป็นเด็กว่าสองคนนี้ พออายุได้16 ปีเขาจะออกบวชเองโดยไม่มีใครห้าม พอเขาอายุได้15 ปีเศษ เขาบอกกับลูกว่าเขาอยากบวช แต่ลูกก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของเขา จนกระทั่ง1 เดือนก่อนที่เขาจะเสียชีวิต วันหนึ่งแฝดคนน้อง ได้ร้องไห้ฟูมฟายเข้ามากอดลูกไว้นั่น แล้วบอกกับลูกว่าหมอดูได้ทักเขาว่ามีเคราะห์จะต้องตาย ส่วนแฝดผู้พี่นั้นก็ฝันว่าได้ไปพบกับคุณปู่ของเขาที่บนสวรรค์ บ้านของคุณปู่สวยงามมาก เขาบอกคุณปู่ว่าเขาจะอยู่กับคุณปู่ แต่คุณปู่บอกว่าให้กลับไปก่อนอีกไม่นานก็จะได้มาอยู่แล้วแหละ มีเรื่องที่น่าสังเกตว่า ตั้งแต่เขาอายุได้ประมาณ4 ขวบเป็นต้นมา มีหลายครั้งที่เขาทั้งสอง มักจะพูดขึ้นพร้อมๆกัน โดยถ้อยคำประโยคเดียวกัน ลูกและสามีฟังแล้วก็ได้แต่หัวเราะเห็นเป็นเรื่องตลก และไม่ได้ใส่ใจจำในถ้อยคำเหล่านั้น มีแต่ประโยคสุดท้ายเท่านั้นที่ลูกจำได้แม่นยำคือ ก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตไม่ถึงเดือน ตอนนั้นเขาอายุได้16 ปี ขณะที่กำลังนั่งทานข้าว อยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นพร้อมกันว่า ถ้าตายแล้ว เกิดใหม่เนี่ยจะเป็นผู้ชาย พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ให้ตัวเองว่า แฝดพี่บอกจะชื่อธนพัฒน์ ชื่อเล่นน็อต แฝดน้องบอกจะชื่อธนวัฒน์ ชื่อเล่น แนท
นัด
นัท แนทจ้าถูกต้อง <laughs> ก่อนตาย2 วันเขาก็ สั่งเพื่อนๆที่วิทยาลัยว่า เขาคงอยู่ไม่ได้นาน แล้วก็ได้สั่งเพื่อนหญิงคนหนึ่งว่าถ้าเธอแต่งงานเธอจะคุมกำเนิดนะ เราจะมาเกิดด้วย เหมือนเขาจะรู้ตัวเองว่าจะอยู่ได้ไม่นาน ระยะหลังจึงไม่ค่อยจะตั้งใจเรียนแสวงหาแต่ความสนุกสนาน ขณะที่เขากำลังเรียนอยู่ปวช. ปี 2 วันหนึ่ง เป็นช่วงพักกลางวันเวลาประมาณเที่ยงเสร็จ เขาก็ได้ขี่จักรยานยนต์ไปทำธุระที่ในเมือง โดยมีแฝดคนน้องเป็นคนขับ แฝดคนพี่นั่งท้าย และเพื่อนอีกหนึ่งคนก็นั่งตรงกลาง ระหว่างทางรถจักรยานยนต์พุ่งไปชนกับรถกระบะ แฝดผู้พี่ที่อยู่ข้างหลังเสียชีวิตทันที แฝดคนน้องที่ขับไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ส่วนเพื่อนไม่เป็นอะไร งานศพเขามีผู้คนมากันมากมาย แม้อยู่ต่างจังหวัดก็มาทั้งๆที่ลูกก็ไม่ได้บอกใครเลย เพื่อนๆได้นำกระดาษจำนวน9 แผ่นมาให้ลูกดู ซึ่งข้อความทั้งหมดในกระดาษล้วนแต่เป็นคำสั่งลาทั้งสิ้นคำสั่งลา เพื่อนก็บอกว่า คืนที่2ที่เขาตาย เวลาประมาณ 2 ทุ่ม มีเจ้าหน้าที่ในวิทยาลัยเห็นไฟในห้องคอมเปิด นี่ถ้าเป็นเราเห็นเหตุการณ์นี้เราจะเกิดอะไรขึ้น จึงเดินไปดู มองเห็นกระดาษเหล่านั้นพิมพ์ออกมาจากเครื่องคอมเองโดยไม่มีใครสั่งพิมพ์ กระดาษออกมาจากเครื่องพิมพ์เองโดยไม่มีคน มันออกมา9แผ่น และมีข้อความสั่งลาทั้งหมด มันออกมา เจ้าหน้าที่จึงแจ้งไปที่อาจารย์ อาจารย์จึงให้ลูกศิษย์ไปค้นดูที่เครื่องคอม ก็ไปพบข้อมูลเหล่านี้อยู่ในไฟล์เลย มันออกมาเองแล้วเป็นคำสั่งลาเนี่ย หลังจากนั้นก็มีคนเห็นเขาเดินอยู่ในวิทยาลัยหลายครั้ง เห็นแฝดเนี่ย มีคืนหนึ่งโอ้โห ยาม ได้ยินเสียงดัง เหมือนว่า ใครกำลังย้ายของอยู่ในห้องที่เขาเคยเรียน ที่แฝดทั้งคู่เคยเรียนเนี่ย คิดว่าเป็นขโมย จึงแจ้งตำรวจ พอตำรวจไปดูทุกอย่างก็เรียบร้อยดี แต่ที่นี้สิพอเดินลงมาข้างล่าง ก็ได้ยินเสียงหัวเราะของเขา ทั้งสองดังจากห้องนั้นเลย ดังออกมาจากห้องนั้นเลยเสียงแฝดคู่นะ ทั้งยามและตำรวจต่างก็
คนแคน stand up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 .
มีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง เป็นสุนัขของคนข้างบ้าน สุนัขตัวนี้กับลูกสาวแฝดทั้งสองจะรักและผูกพันกันมาก เวลาลูกสาวลูกกินข้าวก็จะมานั่งที่ตัก หลังจากลูกทั้งสองเสียชีวิตลงสุนัขตัวนั้นก็ตรอมใจนอนสมไม่ยอมกินข้าวกินน้ำ ต่อมาไม่นานสุนัขตัวนั้นก็ถูกรถชนเสียชีวิต ประสบอุบัติเหตุเหมือนกัน เจ้าของสุนัขบอกว่าเขาตายไปด้วยกันแล้ว เพื่อนชายเขาเคยฝันเห็นแฝดผู้พี่ แต่งตัวเหมือนเทพธิดาลอยมาจากฟ้า บอกว่าไม่เจอน้องนานแล้ว ปู่ดึงเข้าไปคนเดียว น้องแฝดไม่ได้ขึ้นไปด้วย ลูกก็เคยเห็นแฝดฝันเห็นแฝดผู้น้องมาหาด้วยใบหน้าเศร้าๆแล้วบอกว่าแม่ มันเป็นสัจธรรมนะ และภาพนั้นก็เลือนหายไปเลย คุณพ่อลูกท่านป่วยเป็นหลายโรคคือ 1. ตับแข็ง 2. เส้นเลือดขอดในกระเพาะ 3. มีเลือดไหลออกมาคั่งในกระเพาะมาก ทำให้ช็อกเข้าโรงพยาบาลไปเป็นประจำ หมอบอกว่าสาเหตุโรคเกิดจากการดื่มเหล้า เห็นไหมจ๊ะเนี่ยสุรามหาโทษ กล่าวคือคุณพ่อลูกเข้ารับราชการเป็นครูตอนอายุ35 ปี เนื่องจากเป็นข้าราชการจึงมักถูกเชิญไปในงานสังคมต่างๆอยู่เสมอ เป็นเหตุให้ต้องดื่มเหล้าตั้งแต่นั้นมาแต่ไม่ถึงกับเมา แต่ดื่มตามวาระโอกาส เพราะท่านเองก็เป็นคนนิสัยดี ชอบทำบุญแต่ไม่ค่อยได้ทำเอง มักจะเอาเงินให้ลูกหลานไปทำให้ คุณพ่อดื่มมาเรื่อยๆจนกระทั่งอายุได้48 ปีจึงเลิก ตลอดเวลาที่ท่านผ่านมาไม่เคยมีปัญหาด้านสุขภาพเลยแข็งแรงมาโดยตลอด จนอายุ65 ปีท่านเริ่มมีอาการป่วยเป็นไข้ หมอหาสาเหตุไม่พบ ไปรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพก็ไม่สามารถวิเคราะห์หาสาเหตุได้ จึงได้แต่ทานยาไปตามอาการ จนกระทั่งต่อมาป่วยเป็นไส้ติ่งแตก ช็อกหมดสติไป3 วันต้องเข้ารับการผ่าตัด และบังเอิญหมอที่กระทำการผ่าตัดเป็นหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ ระบบภายใน ขณะที่ทำการผ่าตัดนั้นหมอก็พบว่า พ่อเป็นโรคตับแข็งและเป็นเส้นเลือดขอดในกระเพาะ มีเลือดไหลออกมาคั่งอยู่ในกระเพาะมากสองโรคนี้เองที่เป็นสาเหตุทำให้ท่านป่วยมาตลอดและเป็นหนักจนถึงขั้นช็อก เมื่อพบสาเหตุของโรคแล้วหมอก็ได้สอบถามจากลูกว่าพ่อกินเหล้าหรือเปล่า ลูกจึงตอบหมอว่าเคยกินแต่กินไม่มากแล้วก็เลิกกินมาเกือบ20 ปีแล้ว หมอจึงบอกว่าจะกินมากหรือกินน้อยไม่สำคัญ มันมีสิทธิ์เป็นทุกคนตั้งแต่เริ่มกินแล้ว ตั้งแต่นั้นมาร่างกายของพ่อก็ทรุดโทรมเห็นไหมจ๊ะ คุณหมอบอกมีสิทธิ์เป็นทุกคนตั้งแต่เริ่มกินแล้ว ต้องทานยาต้องพบแพทย์ตามนัดเป็นประจำ พ่อจะเป็นหนักถึงขั้นช็อกเกือบเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้งเข้าโรงพยาบาลเฉลี่ยแล้วเดือนละ2 ครั้ง เป็นมาประมาณ3 ปีแล้ว ครั้งล่าสุดท่านช็อกหมดสติไป3 วัน ระหว่างที่หมดสติไปนั้นท่านได้ไปเที่ยวสถานที่หลายแห่ง มีความรู้สึกว่าตัวเองเหาะได้ เหาะไปเจอปราสาทในปราสาทนั้นเห็นคนใส่ชุดขาวนั่งสมาธิอยู่เต็มไปหมด ด้วยท่าทางสงบนิ่ง เหาะต่อไปอีกก็ไปเจอสระน้ำขนาดใหญ่มีคนลอยอยู่ในสระเต็มไปหมด มีไอน้ำพุ่งออกมา ลองมือจุ่มดูรู้สึกร้อนมาก คนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่บริเวณนั้นมีเลือดโชกเต็มตัว ท่านคิดว่าโดนหนามเกี่ยวสงสัยก็เลยเข้าไปถามว่าไปทำอะไรมาจึงโดนหนามเกี่ยวเลือดเต็มไปหมด เขาตอบว่าไม่ได้โดนหนามเกี่ยว เขาอยู่เฉยๆเขาก็ มีคนเอาอาวุธมาทิ่มแทง และในกลุ่มคนที่ถูกลงโทษนั้นมีคนที่ตายไปแล้วที่คุณพ่อรู้จักรวมอยู่ด้วย พอเหาะต่อไปอีกก็ไปเจอสระน้ำขนาดใหญ่แต่สระนี้แตกต่างจากสระแรกที่เจอ ตรงที่ไม่มีไอน้ำร้อนพุ่งออกมา และเมื่อเอามือจุ่มดูก็รู้สึกว่าน้ำนั้นเย็นเป็นน้ำที่ใสสะอาด คนที่อยู่ในสระนั้นล้วนแต่งตัวสะอาดสวยงามอยากจะเข้าไปถามแต่ก็พูดไม่ออก เหาะต่อไปอีกก็พบกับศาลาที่มันขนาดกว้างใหญ่มากเป็นศาลาโล่งๆมองเห็นเสามากมาย เป็นพันต้น ไม่มีฝากั้นห้องศาลากว้างใหญ่อลังการมาก มีคนใส่ชุดขาวเต็มไปหมดกำลังนั่งสมาธิอยู่ท่านฟื้นขึ้นมาจากการชี้บอกทางกลับบ้านของ พระภิกษุรูปหนึ่งในฝันท่าน นี่เป็นความฝันนะจ๊ะ คำถามลูกสาวทั้งสองก่อนเกิดเขาเป็นใครมาจากไหน ทำกรรมอะไรร่วมกันมาจึงต้องมาเป็นแฝดกันและเสียชีวิตพร้อมกัน มีความคิดที่คล้ายกันจนทำให้พูดออกมาพร้อมกันหลายครั้งด้วยประโยคเดียวกัน แล้วก็มีหน้าตาบุคลิกเหมือนชายเขาตายแล้วไปไหน จะได้เกิดเป็นชายตามที่เขาพูดไว้หรือเปล่าคะ ทำไมก่อนตายแฝดพี่จึงฝันว่าตายแล้วได้ไปอยู่กับปู่ แฝดพี่ได้ไปอยู่กับปู่จริงหรือไม่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วิทยาลัยเช่นกระดาษที่พิมพ์คำสั่งลา ซึ่งปริ้นจากคอมพิวเตอร์ได้เอง เสียงย้ายของในห้องและเสียงหัวเราะซึ่งยามและตำรวจได้ยินเป็นการกระทำของเขาหรือไม่ เขามาเข้าฝันเพื่อนชายและตัวลูกจริงหรือไม่ต้องการจะบอกอะไรคะ สุนัขตัวนั้นกับลูกทั้งสองสุนัขตัวนั้นนะที่ตรอมใจตาย เคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไรทำไมจึงรักและผูกพันกันมาก และตายด้วยอุบัติเหตุเหมือนกันเขาทำกรรมร่วมกันมาหรือเปล่าคะ ถ้าเขาได้บวชชีจะช่วยเขารอดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้และมีชีวิต ยืนยาวต่อไปหรือไม่ ทำไมลูกสาวทั้งสองจึงไม่มีโอกาสเจอกับหมู่คณะคะ ทั้งๆที่เขาก็ใฝ่การกุศล ลูกอยากเขามาเกิดกับลูกอีกครั้งหนึ่งจะเป็นไปได้ไหมคะ พ่อของลูกท่านทำกรรมใดมาคะจึงป่วยเป็นหลายโรคดังที่กล่าวมาแล้ว ทำให้ท่านช็อกเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆ เกือบเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้ง แล้วก็สุขภาพไม่ดีมาตลอดสิ่งที่ท่านไปเจอมาระหว่างที่หมดสติไป3 วันนั้น คืออะไรคะ จะแก้ไขโรคที่เป็นอยู่ได้อย่างไร คุณแม่ลูกท่านเป็นแม่บ้านได้ฆ่าสัตว์เช่นไก่กุ้งหอยปูปลาทำอาหารเป็นประจำ พออายุมากขึ้นท่านป่วยเป็นโรคปวดข้อต่อมาหกล้ม ทำให้กระดูกที่หลังเคลื่อนมาเกยกันจนต้องเข้ารับการผ่าตัด ปัจจุบันสุขภาพไม่ค่อยดีเวลาเดินต้องใช้ไม้เท้าช่วย กรรมใดทำให้ท่านเป็นอย่างนี้คะ จะแก้ไขอย่างไร ก่อนมาเกิดชาตินี้ลูกและสามีมาจากไหนได้สร้างบารมีกับหลวงพ่อ เมื่อพุทธันดรที่แล้วหรือไม่ลูกและสามีเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ ลูกสาวฝาแฝดทั้งคู่ในอดีตชาติได้เป็นผู้ชาย เป็นเพื่อนรักกันมากชอบกอดคอกินเหล้าท่องเที่ยวสนุกสนานและเจ้าชู้เหมือนกัน ได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน ได้เคยทำผู้หญิงท้องและทำแท้งด้วยกันทั้งคู่อีกทั้งมีความเชื่อในเรื่องไสยเวทด้วย วันหนึ่งได้กอดคอกินเหล้าพอเมาแล้วก็ไปทะเลาะกับนักเลงจนถูกกลุ่มนักเลงรุมทำร้ายจนตายด้วยกัน แต่ก็เคยทำร้ายคนอื่นตายเหมือนกัน แต่ทั้งคู่มีบุญเคยบวชเป็นสามเณรจึงไม่ได้ไปอบาย แต่ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่างอยู่ระยะหนึ่งจนในที่สุดก็หมดอายุขัยของภูมิเทวา นี่มันหลายชาติซ้อนๆกันอยู่นะจ๊ะตามทันใช่ไหมจ๊ะ แล้วเจ้าหน้าที่เขตก็ชี้ให้ไปเกิดในครอบครัวหนึ่งที่เป็นหนึ่งไปเป็นฝาแฝดกัน แล้วก็ได้ตายพร้อมกันในท้องโดยวิบากกรรมทำแท้ง เมื่อตายแล้วก็ถูกอาจารย์ไสยเวทได้ใช้มนต์บังคับให้ไปเกิดเป็นให้ไปเป็นกุมารทองประเภทรักยม อาจารย์ไสยเวทเพราะวิบากกรรมไสยเวทของตัวทั้งคู่ เพราะวิบากกรรมที่มีความเชื่อไสยเวทตามมาส่งผลอยู่ยาวนานพอสมควรจนอาจารย์ไสยเวทตายจากมนุษย์ ก็ท่องเที่ยวอยู่ระยะหนึ่งยังได้มาเกิดในท้องแม่ปัจจุบัน โดยวิบากกรรมกาเม จึงทำให้เป็นผู้หญิงแต่ใจนั้นเป็นผู้ชายจึงทำให้ออกลักษณะทอมทอม ส่วนชาตินี้ที่ตายอายุสั้นเพราะวิบากกรรมทำแท้งและเวลาเมาก็ฆ่าคน เพราะทะเลาะวิวาทกันอีกทั้งรวมกับกรรมฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มด้วย เปิดพิสดารกันประเภทนี้ ตายแล้วแฝดผู้พี่ได้ไปอยู่กับปู่ที่เป็นอากาศเทวาในวิมานเดียวกัน โดยบุญเก่าที่เคยก่อพระเจดีย์ทรายถวายในวัดส่วนแฝดน้องไม่ได้ทำจึงได้ไปเกิดเป็นภูมิเทวาชั้นธรรมดา ยังวนเวียนอยู่ในที่ที่คุ้นเคยและที่ต่างๆเพราะยังไม่มีบุญพอที่จะไปที่สูงได้ ส่วนจะได้เกิดเป็นผู้ชายตามที่ตัวปรารถนาหรือเปล่าก็ยังไม่แน่เพราะเขายังมีกรรมกาเมอยู่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวิไลในช่วง7 วันแรกก็เป็นการกระทำของฝาแฝดทั้งคู่ ที่ใช้พลังจิตจากความคุ้นที่มีวิชาในสมัยเป็นรักยมทำให้เครื่องคอมได้ปริ้นคำสั่งลา ออกมาเอง เสียงย้ายของในห้องและเสียงหัวเราะซึ่งยามและตำรวจได้ยินก็เกิดจากแฝดทั้งคู่ ทั้งคู่ก็ได้มาเข้าฝันเพื่อนและตัวลูกจริง เพื่อมาเยี่ยมเพื่อนที่สามารถสื่อกันได้กับเพื่อจะมาบอกแม่ว่าชีวิตมนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ต้องมีการเกิดตายการพลัดพรากจากกันจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจมาก ฝาแฝดลูกสุนัขเคยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนี่ แต่เคยสำเร็จเทเมาเจ้าชู้ด้วยกัน ในชาติที่เกิดเป็นผู้ชายดังกล่าว แต่เพื่อนได้มาเกิดเป็นสุนัขเพราะไม่มีบุญบวชเป็นสามเณรอุ้มไว้ ที่ตายด้วยอุบัติเหตุเหมือนกันเพราะเคยช่วยกันฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มตามมาส่งผล ถ้าเขาได้บวชชีก็มีสิทธิ์ที่จะไปตัดรอนวิบากกรรมที่จะทำให้ประสบอุบัติเหตุได้ ฝาแฝดทั้งคู่มีสายบุญกับหมู่คณะมาน้อยจึงไม่ได้มาเจอหมู่คณะทั้งที่ใจใฝ่กุศล การที่ลูกอยากเขากลับมาเกิดเป็นลูกของลูกอีกในชาตินี้คงยากเอาไว้ชาติต่อไปเถอะจ้า พ่อของลูกมีกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและทำกับแกล้มสุราและกรรมดื่มสุราทั้งอดีตและปัจจุบันมาส่งผล จึงทำให้เป็นโรคมากป่วยบ่อยๆ สิ่งที่ท่านไปเจอระหว่างหมดสติไป3 วันนั้นคือความฝันไม่ได้มีความหมายอะไร จะแก้ไขจะต้องสั่งสมบุญบุญทั้งทานศีลภาวนาถึงพระภายในตัว หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย คุณแม่ป่วยด้วยโรคปวดข้อสุขภาพไม่ดีก็ต้องถูกผ่าตัดเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน มาส่งผล จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญบุญทั้งทานศีลภาวนาถึงพระภายในตัว หนักก็จะเป็นเบาจ้า ลูกและสามีเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงแต่ไม่ต่อเนื่อง บางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันก่อนมาเกิดก็มาจากที่สว่าง แต่ในชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่ เหลือเชื่อ แต่จริง